สำหรับใครที่กำลังมองหาคอลลาเจนอยู่ หรือว่ากำลังจะบำรุงตั้งแต่วัยเลข 3 ขึ้นไป ผู้สูงอายุหรือคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มแบบไม่อยากออกไปไหน เพราะว่าเดินไม่ค่อยจะแข็งแรง พวกแคลเซียมคอลลาเจนมันถูกลูกดูดออกไปหมดแล้ว เสื่อมลงเขาเรียกว่าลดลง 1.5% ต่อปี
โอ้ my god
มันไม่มีแล้วมันเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงอย่างคอลลาเจนเนี่ยเขาก็เลิกผลิตแล้วตั้งแต่
ทุกปี
25 คือเหมือนผลิตน้อยลงอ่ะ
อ๋อ
นั้นอ่ะมันก็ควรจะเสริมเข้าไป ตัวกระป๋องชมพูเนี่ยนะจำไว้
ขอบคุณครับ
ไปซ่อนเองอะเนาะแล้วก็ทำไมถึงไม่หาสักที
ก็คือเอาไปคืนเองแล้วกันก็คือคืนเลยดีกว่า
คืนก็เลยคืนดีกว่า
เป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ยังไม่พอไม่มี
โอ้
มาไกลนะเนี่ย
แป้งไม่มีน้ำตาล
อ่า
ก็คือไม่อ้วนป่ะแม่
ไม่อ้วนเพราะบางคนทานไปไม่รู้ไงอุ้ยทำไมผิวเต่งเต่งเต่ง
ก็คือแบบนี้ป่ะ
ใช่อันนี้กินคอลลาเจนเยอะ
กินเยอะอ๋อกินเยอะ
ใช่
สูตรพิเศษเป็นปลาน้ำจืด คนที่แพ้อาหารทะเลสามารถทานได้
ทานได้
คนที่
จะไม่แพ้มันจะไม่แพ้
มันจะไม่ค่อยแพ้นะคะ 5 4 3 2 ใช่มันจะไม่แพ้
มันจะไม่ค่อยแพ้ด้วย
ไม่แพ้ แล้วนอกจากนั้นเขายังมีวิตซี zinc แล้วก็ Q10
อ่า
เพราะฉะนั้นนอกจากข้อต่อต่างๆ กระดูกต่างๆที่จะได้แล้ว เสริมเรื่องผิวได้อีกด้วย
โอ้สุดยอด
เจ็บไหมเจ็บไหมคือตัวนี้เนี่ยเป็นไดเปปไทด์ด้วย ก็คือดูดซึมได้เร็วดูดซึมได้ทันที
จะติดทำไม เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
โอ้โห
คุณพระแก้วนี้ยังไม่ได้ชง
แก้วที่ชงคือแก้วนี้
เป็นไรอ่ะ
น้ำเปล่าที่ช่วยได้
ทานตอนไหนก็ได้ที่ท้องว่างเราไม่อยากจะไปจำกัดว่าต้องทานตอนเช้า
อ๋อ แล้วถ้าท้องว่างแต่เราไม่ว่างอ่ะ
เราหาเวลาว่าง
แล้วจะรู้ได้ไงว่าท้องว่างหรือไม่ว่างอ่ะ
ชง เราลองถามเขา ว่างไหมว่าง